ด่วนด่วนมาแล้วแมงปอ งวดที่แล้วแตกสามโตฝ่าวเบิงฝ่าวหาล็อตกันเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพอกับแอดมิน ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเนาะจ้ะแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชค ตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางดีๆ เอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของแมงปอ ต่อด้วยแนวทางของสาวสวนแตง แนวทางเน้นหน่อย ตบท้ายด้วยแนวทางของอาจารย์สามารถเนาะจ้ะซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่ เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะ กับก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแมงปอกันก่อนเลยซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา สิบหก มีนาคม เพิ่นก็ให้เขาสามโตแล้วจ้ะนั่นก็คือ เจ็ดแปดสาม เลขออก แปดเจ็ดสาม จ้า เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันต่อเลยจ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้ว ชุดสามตัวบนที่เพิ่นให้ก็คือ ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดสอง ห้าหนึ่งแปด ห้าสองแปด สี่หนึ่งแปด และ สองเจ็ดหนึ่งจ้ะ ชุดสามตัวที่เน้นให้ก็คือ ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดสอง และ สี่หนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อ ต่อด้วยชุดสองตัวบนล่างเพิ่นก็ได้ให้ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง สองแปด สองห้า หนึ่งแปด หนึ่งหก หนึ่งห้า เก้าสาม และ แปดสามจ้า ชุดสองตัวที่เน้นให้ก็คือ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หนึ่งแปด เก้าสาม และ แปดสามเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางแมงปอนะจ๊ะ แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางสาวสวนแตงกันต่อจากรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเพิ่นก็ได้ให้ชุดสามโตวก็คือ เก้าห้าศูนย์ หนึ่งสามแปด เก้าหนึ่งห้า หนึ่งสามแปด และ ห้าสองเจ็ดเด้อจ้ะต่อด้วยชุดสองตัวบนล่างให้ไปที่ ศูนย์ห้า หนึ่งห้า สามห้า สามแปด สี่แปด หกแปด และ เจ็ดสอง จ้า อย่าลืมขึ้นเหนือล่องใต้น้ำเด้อพี่น้องเด้อแนวทางสาวสวนแตง มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของเน้นหน่อยเนาะจ้ะ เน้นหน่อยสื่อหวยยังโยมรัฐบาลไทยหนึ่งเมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเพิ่งก็ได้ให้ชุดสามโตก็คือ สามเก้าสี่ ศูนย์สองแปด ต่อด้วยชุดสองโตบนล่าง สองแปด เก้าสี่ และ ศูนย์สามเด้อจ้ะแนวทางเน้นน้อยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเนาะจ้ะก็แคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิงต่อกันที่ ชุดสุดท้ายเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของ เอ็ดอาจารย์สามารถเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งเพิ่งก็ได้ให้ชุดสามโตหกห้าสามและ เจ็ดหกสองเด้อพี่น้องเด้อหกห้าสามและเจ็ดหกสองต่อด้วยชุดท่องสองโตเนาะจ้ะนั่นก็คือหกสอง ห้าสาม หกสาม หกห้า เจ็ดสองและเจ็ดหกจ้าแนวทางบนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูดหกกับเจ็ดพอได้เป็นซ้ายวิ่งซ้ายรูดก็จัดไปเด้อจ้ะหลักหกหลักเจ็ดจ้า แค่ไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแมงตอสาวสวนแตง เน้นน้อย แล้วก็แนวทางของอาจารย์สามารถแคปไปเบิงจดไปเบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า